สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในช่อง YouTube AnyMimie นะคะ คลิปนี้มาชวนถักชิ้นงานต่อดอกหกเหลี่ยมกันค่ะ ชิ้นงานวันนี้นะคะ มี่จะไปถักเป็นตัวเสื้อเนาะ วันนี้มาทำคลิปวิธีการถักตัวชิ้นงานต่อดอกกันก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกไหมหรือว่าด้ายแบบที่ชอบหรือหาได้ได้เลยนะคะ เราไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ
เราจะคล้องไหมกับนิ้วมือแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดออกมาแบบนี้โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วเราจะถักโซ่สามนะคะ ต่อขึ้นไปเลยนะคะ โซ่ตรงนี้จะเป็นสีโซ่เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ถัก F ค่ะ ลงไปในช่องเลย โซ่หนึ่งกั้น ถัก F ลงไปในช่องเหมือนเดิม โซ่หนึ่งกั้น เราจะถัก F นะคะ สลับกับโซ่หนึ่งให้ได้ทั้งหมดที่ สิบสอง หลักนะคะ ให้ได้ F ทั้งหมดที่ สิบสอง หลักค่ะ สิบสอง หลักเราจะนับรวมหลักโซ่ สี่โซ่ที่เราขึ้นเป็นหลักแรกด้วยนะคะพอครบ สิบสอง หลักแล้วนะคะ เราจะดึงปลายไหมตรงนี้นะคะ ให้ห่วงแน่นเลย พอห่วงชิดกันแล้วนะคะ เราจะถัก C กับหลักโซ่หลักที่สาม เราขึ้นไว้ทั้งหมดที่สี่โซ่นะคะ เราจะแทงลงไปหลักที่สาม เกี่ยวลอดออกมาแบบนี้เลยนะคะ จบแถวที่หนึ่งนะคะ เราจะมีหลักทั้งหมดที่ สิบสอง หลักนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สองเราจะถัก C ไปก่อนนะคะ หนึ่งครั้งลงในช่องแรกตรงนี้เลย โซ่สองค่ะ เสร็จแล้วเราจะถักรวบนะคะ กับหลัก F อีกสองหลัก ถักลงไปในหลักเดิมเลยนะคะ ลงไปในช่องเดิมแบบนี้เลย มีสามห่วงแบบนี้นะคะ ปลดทั้งหมด โซ่ห้าค่ะเราจะถัก F นะคะ แบบรวบห่วงสามหลักเข้าด้วยกันนะคะ หนึ่งนะคะ ปลดครั้งเดียว ถัก F ต่ออีกนะคะ สอง สาม พอได้สามหลักแบบนี้ปลดทั้งหมด โซ่ห้ากั้นเหมือนเดิม ถัก F นะคะ รวบกันสามหลัก โซ่ห้า ถักรวบนะคะ แทงลงไประหว่างหลัก F แบบนี้เลยนะคะ โซ่ห้ากั้น ถักเหมือนเดิมนะคะ วนไปทุกช่องจนจบแถวเลยนะคะ พอจบแถวที่สอง เราจะมีหลัก F ที่เราถักรวบแบบนี้นะคะ ทั้งหมดที่ สิบสอง หลักค่ะ ถักให้ครบเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาครบ สิบสอง หลักแล้วนะคะ ถักโซ่ห้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะถัก C นะคะ ลงบนหลักตรงนี้เลยนะคะ หลักที่เราถักรวบ เสร็จแล้วเราจะถัก C ไปอีกสองหลักนะคะ เพื่อให้แถวที่สามของเราเริ่มตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ของโซ่ห้าในแถวที่สอง พอได้แบบนี้นะคะ โซ่หกค่ะ ถัก X ลงช่องถัดไป แถวที่สามเราจะถักโซ่หกแล้วก็ถัก X นะคะ ไปจนวนรอบเลยค่ะ ถักต่อไปให้วนรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันแถวที่สี่ค่ะ พอเราถักมาจนวนรอบแล้วนะคะ เราก็จะถัก C นะคะ ลงกลางหลักตรงนี้เลยนะคะ แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาได้เลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะถัก C ไปอีกสามหลักก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ เพื่อเริ่มแถวที่สี่ตรงกลางหลักเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราจะถักโซ่ห้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะถัก ห้า เอฟ ลงในช่องถัดไปตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วโซ่ห้าค่ะ ถัก ห้า เอฟ ลงช่องเดิม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่ห้า ถัก X ลงช่องถัดไป โซ่ห้า เสร็จแล้วก็ ห้า เอฟ ในช่องถัดไป ห้า เอฟ โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ นะคะ ในช่องตรงนี้ที่เราจะถัก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ โซ่ห้า X แล้วก็โซ่ห้า ลงช่องถัดไป แถวที่สี่นะคะ เราก็จะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่ห้า X โซ่ห้า เราก็จะถัก ห้า เอฟ โซ่ห้า ห้า เอฟ ลงในช่องตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่ห้า X โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ โซ่ห้า ห้า เอฟ แบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถว พอจบแถวที่สี่ เราจะมีช่องแบบนี้นะคะ ทั้งหมดที่หกช่องนะคะ ถักให้จบแถวเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาจนวนรอบแล้วนะคะ เราถักโซ่ห้าเนาะ เราก็จะถัก C นะคะ ลงหลักแรกตรงนี้เลยที่เราถักมาตอนต้นแถวนะคะ โซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานตัดไปใหม่ได้เลยนะคะ พอถักเสร็จแล้วชิ้นงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ